<coughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ พี่น้อง เป็นตาเห็นใจชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์แม่นบ่พี่น้อง <laughs> คิดคือผมบ่ ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นี่เป็นคนธรรมดา ไปเปิดโปงการคอร์รัปชันของรัฐมนตรี ของตำรวจทหารต่างๆ <laughs> เสี่ยงเอาชีวิตไปเสี่ยงนี่ครับ จักผู้ใดสิฆ่า ผู้ใดสิแกล้ง พวกเขาสูน เขาย้านออกจากตำแหน่งของเขาแม่นบ่พี่น้อง ย้านออกจากตำแหน่งของเขา ย้านไปเปิดโปงเขาบ่นี่ ชูวิทย์เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีคนเห็นใจลาว บ่มีผู้เห็นใจ บ่มีผู้ช่วยเหลือลาวเลยแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ถ้าแม่นเป็นผมนี่พี่น้อง ผมอยากสร้างอนุสาวรีย์ให้ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ผู้ที่ต่อต้านเผด็จการ ต่อต้านไอ้ความถูกต้อง เรียกความถูกต้องคืนมาให้ประเทศไทยของเฮา เอาธุรกิจซุมสีเทาออกมา เป็นผู้ปฏิบัติ เป็นสร้างอนุสรณ์ให้ลาวด้วยไป <laughs> ครับพี่น้องเนาะ สร้างอนุสาวรีย์เขาบุคคลดีเด่นของประเทศ 100 ปี 1,000 ปีนี่พี่น้อง ประเทศไทย 100 ปี แม่นบ่พี่น้อง 50 ปี 100 ปี ประมาณนี้แหละ บ่เคยมีประเทศไทยไป บ่เคยมีคนดีจังซี่ เสี่ยงเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับพวกทหาร พวกตำรวจ พวกรัฐมนตรีต่างๆ โกงประเทศไปเท่าใดแม่นบ่พี่น้อง ลาวดึง ลาวซอยประเทศเฮาดึงขึ้นมา ขนาดบ่เอาเงินจักบาท <laughs> บ่คือจั่งพวกรัฐมนตรีนี่ ไม่ทำ ไม่ทำ แต่ว่าลาวคนสู้เด้พี่น้อง ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ หาคนดีคือจั่งลาวยาก แม่นบ่พี่น้อง ผมขอผู้ละ 10 บาทพี่น้อง ประเทศไทยของเฮาขอผู้ละ 10 บาท สิไปสร้างอนุสาวรีย์ให้ลาว <laughs> ให้ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ไป <laughs> คนดีของประเทศนะพี่น้องนะ ขอคนละ 10 บาทพี่น้อง ออกซอยผมเด้อพี่น้อง ผมสิพาไปสร้างให้ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ให้เหรียญหยังล่ะ เหรียญหยังพี่น้อง สิไปขอนำมันพระเจ้าแผ่นดิน <laughs> ขอเหรียญสดุดี ขอเหรียญสดุดีความดีของลาวให้แก่ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เลย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าผู้ใดเนาะ ภาพผู้ข่าวไปแต่ย้านเพิ่นประหาร <laughs> แม่นอีหลีพี่น้อง แม่นบ่ ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ทำความดีก่อประเทศไทยของเฮานี่ เป็นคนหนึ่งที่ดีที่สุด ผมว่า ในขณะนี้ แล้วก็ย้อนหลังขึ้นไปอีก 10 ปี 20 ปี บ่มีคนคือลาว ลาวเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถอีหลี แต่ว่าคนไทยมองข้าม เจ้าหน้าที่ยังมองข้ามอยู่ดีเดี๋ยวนี้ บ่มีคนอยากเข้าไปใกล้ เพราะว่าเจ้าของมีสีเทาหลาย <laughs> ย้านลาวเปิดโปง ชูวิทย์ปฏิวัติไป หัวหน้าครับคณะปฏิวัติความดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตั้งเป็นอนุสาวรีย์ให้ลาวเด้อพี่น้องเด้อ เห็นลาวซอยลาวเด้อพี่น้อง เอาพวงมาลัย ผมบ่ได้อยู่ใกล้พี่น้อง ผมอยู่ไกลเนาะพี่น้อง ผู้ที่อยู่ใกล้เนี่ยซื้อดอกไม้พวงมาลัยให้ลาวได้เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ซอยผมเนี่ยพี่น้อง เป็นมือเป็นตีนซอยผมเนี่ย อยากเอาดอกไม้ไปให้ลาว พวงมาลัยไปให้ลาว เป็นกำลังใจให้ลาว ขวดน้ำขวดหนึ่งก็ดอกพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ลาวเนาะ ให้ลาวแก้คอแห้ง หรือว่าจะเป็นข้าวห่อจังซี่เนาะพี่น้องนะ เอาซอยกันพี่น้อง ซอยกัน ขอบคุณหลายครับผม